เลือกกันใหม่ เพลงซาโลมอนบทที่ 7 และ 8 ไม่ได้พาเราไปไกลขึ้นในเรื่องของความตื่นเต้น แต่พาเราลึกขึ้นในเรื่องของความจริง นี่ไม่ใช่ช่วงของความรักที่เพิ่งเริ่ม ไม่ใช่ช่วงที่หัวใจเต้นแรง เพราะยังไม่รู้จักกันดี แต่เป็นช่วงที่คนสองคนผ่านเวลามาด้วยกันแล้ว ผ่านทั้งความใกล้ ความห่าง ความผิดพลาด และการปรับตัวจนเหลือคำถามสำคัญเพียงคำเดียวคือ จะเลือกกันต่อไปอย่างไร บทที่ 7 เปิดด้วยการมองอีกฝ่ายอย่างตั้งใจอีกครั้ง ไม่ใช่มองแบบคนหลงไหล แต่เป็นการมองแบบคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้ว การชื่นชมในบทนี้ไม่ได้พูดถึงความแปลกใหม่ แต่พูดถึงคุณค่าของคนที่คุ้นเคย นี่คือจุดเปลี่ยนของความรัก เพราะความรักที่ไม่เติบโต จะหยุดอยู่ที่ความตื่นเต้นแต่ความรักที่โตจะเรียนรู้การมองเห็นคุณค่าในคนเดิมด้วยสายตาที่ลึกกว่าเดิม จากนั้นฝ่ายชายพูดถึงความปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ ไม่ใช่เพื่อครอบครอง แต่เพื่อแบ่งปันชีวิต นี่ไม่ใช่ภาษาของการเร่งเร้า แต่เป็นภาษาของความสมัครใจ ความรักในช่วงนี้ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งขัน เพราะมันผ่านช่วงนั้นมาแล้ว ความใกล้ชิดในบทที่ 7 จึงไม่ใช่ความหวือหวาแต่เป็นความไว้ใจที่เกิดจากการรู้จักกันจริง และฝ่ายหญิงตอบกลับ ฉันเป็นของคนรักของฉัน และความปรารถนาของเขาก็อยู่ที่ฉัน ประโยคนี้สะท้อนความมั่นคงที่ไม่ต้องยึด และไม่ต้องควบคุม ความรักจุดนี้ไม่ใช่การกลัวเสีย แต่เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างรู้คุณค่าและมีขอบเขต บทที่ 7 จบลงด้วยภาพของการชวนกันออกไปใช้ชีวิตไม่ใช่หนีโลก แต่เผชิญชีวิตร่วมกัน นี่คือความรักที่ไม่แยกตัวออกจากความจริง แต่เดินเข้าไปในความจริงพร้อมกัน ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไม่ต้องการพื้นที่ปิดลับ แต่ต้องการการใช้ชีวิตจริงร่วมกันอย่างซื่อสัตย์ บทที่ 8 บทนี้ไม่พูดถึงความรู้สึกเป็นหลัก แต่พูดถึงโครงสร้างของความรัก ฝ่ายหญิงพูดถึงความปรารถนาที่จะรักอย่างเปิดเผยและเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องอธิบายต่อสังคม นี่คือความรักที่ไม่ต้องพิสูจน์ต่อใคร เพราะมันพิสูจน์กันเองแล้ว จากนั้นมีคำเตือนเดิมที่ปรากฏอีกครั้ง อย่าปลุกเร้าความรักหรือกระตุ้นมันก่อนถึงเวลาอันควร แต่ในบทนี้คำเตือนไม่ได้พูดถึงวัยหรือการเริ่มต้น แต่พูดถึงการบีบความรักให้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น ความรักในช่วงนี้รู้แล้วว่าการเร่ง การบังคับและการกดดันจะทำลายสิ่งที่ควรถนอม บทที่ 8 พาเราไปถึงแก่นที่สุดของหนังสือ เมื่อความรักเปรียบเหมือนกับไฟ ไฟไม่ใช่ของเล่นและไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมได้ง่าย ถ้าดูแลไม่ดีมันจะดับ ถ้าปล่อยประมันจะเผา ความรักก็เช่นกัน ไม่ใช่สิ่งที่ถือสิทธิ์ แต่เป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน น้ำมากมายไม่อาจดับความรักได้ และแม่น้ำก็ไม่อาจท่วมท้นความรักให้จมตายได้ ไม่ได้หมายความว่าความรักจะทนทุกอย่างได้โดยอัตโนมัติ แต่หมายความว่าความรักที่ได้รับการเลือก ได้รับการดูแล และได้รับการทนุถนอม จะไม่ถูกทำลายด้วยสิ่งภายนอกง่ายๆ สิ่งที่ทำลายความรักได้จริง ไม่ใช่อุปสรรค แต่คือการไม่เลือกกันอีกต่อไป บทที่ 8 ยังพูดถึงคุณค่าของความรักที่ไม่อาจซื้อได้ เงิน สถานะ และทรัพยากรไม่สามารถทดแทนการเลือก การใส่ใจ และความซื่อสัตย์ได้ นี่คือบทสรุปที่ชัดเจนมากของหนังสือทั้งเล่ม ความรักไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเพราะมีมากพอ แต่ได้มาเพราะดูแลมากพอ ตอนท้ายของบทเพลงโซโลมอน ความรักไม่ได้จบด้วยพิธี ไม่ได้จบด้วยคำสัญญาใหม่ แต่จบด้วยการยอมรับว่า ความรักต้องการการตอบสนองอย่างต่อเนื่อง ต้องการการเลือกซ้ำ และต้องการความตั้งใจทุกวัน นี่คือความรักแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะรู้ว่าจะอยู่กับปัญหานั้นอย่างไร บทเพลงโซโลมอนบทนี้สอนให้รักอย่างรู้ตัว รู้ข้อจำกัด รู้ความเปราะบาง และรู้ว่าความรักที่ยืนได้อย่างมั่นคง ไม่ได้ยืนเพราะอารมณ์ แต่ยืนเพราะการเลือกกันและกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวันที่ไม่ตื่นเต้นแล้ว นั่นคือจุดที่ความรักหยุดเป็นเรื่องของอารมณ์ และกลายเป็นเรื่องราวของความรับผิดชอบร่วมกันอย่างแท้จริง